OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะ Luis Suárez เหรอ ล่าสุดจะเป็นตัวสโมสรโลกนะ สโมสรเป็น deep ว่ะ เออ deep กันหมดเลยนะซัวเรสสามเจ็ดนะสามเจ็ดมี double touch ปะวะ <laughs> เอามีเฉย มี double touch ด้วยว่ะ เฮ้ย มันเหมือนมันแจกอะนะฮะ ถ้าเทียบกับตัวก่อนๆเหรอ อืม แล้วมันมี double touch ไงนะ มี double touch ไงเก้าเจ็ดกับเก้าแปดโอ้โห แต่เร็วขึ้นนะอุ้ยถ้าถ้าเร็วขึ้นมันมันมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ ถ้าเร็วขึ้นอ่ะ มันก็จะเล่นง่ายขึ้นอ่ะนะฮะแต่โอ้โหเรื่องเกมรุกเรื่องการจบสกอร์หายไปเยอะ หายไปเยอะนะครับผม อืม ถ้าจะได้ก็เลี้ยงบอลกับความเร็วที่ที่ดีขึ้นมานะโอ้แต่พวกหาช่องจบสกอร์มันหายไปเยอะว่ะนะฮะยังให้ตัวเก้าแปดดีกว่านะครับผม ตัวมามี่เวอร์ชันนี้เก้าเจ็ดสูสีแต่อื้อหือก็อย่างว่า หาช่องจบสกอร์หายไปเยอะ ลูกโหม่งหายไปเยอะ มันมาได้ครองบอลแทน กับสไตล์ deep อะนะมันได้ครองบอลกับสองสั้น บวกความเร็วที่ดีขึ้น อืมก็ก็ก็ถือว่าปรับเปลี่ยนไปตามอายุมั้งผมว่านะ ไม่ว่ะ อายุเยอะมันก็มันมันจะวิ่งเร็วขึ้นเหรอวะจริง มันจะวิ่งเร็วขึ้นเหรอแต่มี double touch มาให้ ก็ได้แหละครองบอลมันก็ดีขึ้น แต่บอลดีขึ้นก็เน้นเชื่อมเกมแหละผมว่า แต่ยิงได้นะเก้าสิบก็ถือว่ายังคมอยู่นะนะก็ถือว่ายังคมอยู่ แต่ถ้าโดยรวมมันก็หลากหลาย ทรงเล่นง่ายนะครับผมทรงเนี้ย ทรงเล่นง่าย ทรงเล่นง่าย โอเค ตัวล่าสุดนะฮะอืม ตัวนี้ก็ deep แต่มี boost ว่ะเก้าเจ็ดอุ้ย อุ้ย ตัวเก่า ตัวเก่าจ่ายบอลดีกว่า ลูกโหม่งดีกว่า ถ้าดูส่วนบนก็ผมให้ตัวเก่านะ หลากหลายดีมันจบสกอร์หาช่องต่างแค่หนึ่งแล้วส่วนบนให้ตัวเก่า แต่ข้างล่างน่าจะเป็นล่าสุดกินว่ะ เพราะว่าความเร็วมันได้มาเยอะนะแต่ก็ไม่ได้ห่างขนาดนั้นว่ะนะ ไม่ได้ห่างขนาดนั้น สูสี แต่พอติด boost ปุ๊บติด boost ปุ๊บ ตัวเก่ากินฉันให้ตัวเก่า เพราะว่ามันมี boost นะ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยมันสูสี แต่พอมี boost ตัวเก่าดีกว่าเลย ให้ตัวเก่านะแหมแต่ถามว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมอ๋อก็อยู่ประมาณเก้าเจ็ดนะ standard ไหมเก้าเจ็ดสำหรับซัวเรสด้วยอายุขนาดนี้ก็ปกตินะเดี๋ยวเก้าเจ็ดเกือบหมดอะนะตัวนี้ตัวเก่าก็เก้าเจ็ดตัวนี้อ๋อลูกโหม่งล่าสุดดูดีนะ ให้ล่าสุดดูดีกว่านะข้างบนอะข้างล่าง ข้างล่างเหรอ เอ่ออันนี้ให้ให้ล่าสุดดีกว่า นะ ดีกว่าตัวเอสมาริด ไมอามี่ โอ้โห ข้างบน อืม จบสกอร์ยังให้ล่าสุดอยู่ข้างบน ข้างล่างก็ยังให้ล่าสุดอยู่ นะ ให้ล่าสุดอยู่ ซูเรส เอ็ม เอส เอ็น เหรอ Luis Suárez มาตรฐานมันอยู่ เก้าสิบเจ็ด นะซูเรสเนี่ย มาตรฐานของมันนะนะ ด้วยอายุอายุที่มันเยอะแล้วนะ เก้าสิบเจ็ด นะ อันนี้เหรอ ตัวเก่าเน้นยิงคมหาช่องดี ล่าสุดเน้นครองบอลเน้นเชื่อมเกม ถ้าส่วนบนก็ให้ตัวเก่า ข้างล่างในล่าสุดกินอยู่แล้ว แต่ไม่เยอะ มันมี double touch มาให้แหละ นะมันมี double touch มาให้ นะ ตัวนี้ก็ เก้าสิบเจ็ด นะ ถ้าส่วนบนโดยรวมก็ล่าสุดดีกว่า เพราะว่าจบสกอร์หาช่องต่างกันแค่หนึ่ง นะครับผม ข้างล่าง อู้ ตัวเก่า โอ้โห ว้าว <laughs> อะไรวะเนี่ย balance บวกสิบเอ็ดว่ะ อื้อหือ อื้อหือ ไม่ได้สูสีนะ แต่ส่วนตัวก็ยังให้ ยังให้ตัวล่าสุดอยู่อะ นะ ให้ล่าสุดอยู่ ยังให้ล่าสุดอยู่ ตัวฟรีคนหนึ่งก็คือซึบาสะนี่ทุกคนน่าจะมี เก้าสิบเจ็ด มาตรฐาน เก้าสิบเจ็ด ถ้าดูโดยรวมก็ โอ้โห ผมให้ซึบาสะนะ ซึบาสะได้หาช่องได้จบสกอร์ ความโค้งลูกโหม่ง นะ ตัวล่าสุดได้ ได้ส่งสั้น เลี้ยงบอลและบอลกับตัว อืม เอาไงดี แต่ล่าสุดมาเชื่อมเกมดีนะ มาเชื่อมเกมดีนะ แต่ซึบาสะก็คมกว่า นะ ข้างล่าง โอ้ โอเค นะ ตัวล่าสุดดูดีกว่า นะ มี double touch stat โดยรวมล่าสุดดูดีกว่า นะครับผม ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่สำหรับตัวล่าสุด นะ ที่แตกต่างจากเวอร์ชันอื่นก็คือมี double touch นี่แหละ ไม่ให้มาทุกตัวจริงๆ นะว่าบางตัวไม่เคยมีก็มีอะไรเงี้ย นะ <laughs> ถูกใจสายเล่นท่าเหมือนกันนะ นะผมโอ้ก็ก็ประมาณนี้ละกัน ก็ถามว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดไหมเหรอ อืม ถ้าเป็นระดับ feature ผมให้ตัวนี้ว่ะ ผมให้ตัวนี้ ให้ตัวที่มี boost อะเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้โอเคนะ มี boost ค่อนข้างเจ๋มเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แต่อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผม ค่อนข้างมาตรฐานค่อนข้างดี ดีกว่าเวอร์ชันอื่นด้วยแหละ นะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.